โอเค นิเคอิเช้านะครับ นิเคอิเช้าภีมได้ สาม ห้า กันสี่นะครับ บนนะ เน้นบนนะครับ เน้นบนเนาะ แล้วก็ ตัวเจาะ จะเป็น สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า นะครับ แล้วก็ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เนาะ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เอาสี่ไปด้วยแล้วกันเนาะ มันเล่นแต่บนนี่ ผมเน้นบน ผม เอ่อ ภีมเน้นบนอ่ะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เก้าตัวบนก็ไม่น่าเกลียดเนาะ <laughs> บนเจาะ บนกลับเนาะ ส่วนเด่นร้อยบนภีมได้ หนึ่งกับ ศูนย์ นะครับ มาบนหนึ่งตัวนะ แล้วก็ เอ่อ พิมพ์ว่าห้านะ ร้อยเป็นหนึ่ง นะครับ ไม่ได้ขำนะ ห้าห้าห้า ไม่ได้ขำนะ ไม่ใช่ขำนะ <laughs> เล่นมุกไปอีก โอเค มาดูชุดวินนะครับ ชุดวิน ชุดวินนิเคอิเช้า เน้นบนกันล่างเนาะ ก็จะมี สาม ห้า แล้วก็ เจ็ด เก้า นะครับ มี หนึ่ง กับ ศูนย์ มา หนึ่ง ตัวบนนะครับ เนาะ โอเค ขอให้โชคดีครับ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ อะไรก็ไม่รู้ ลองดูแล้วกัน ไม่แน่ใจ อะไรที่พิมพ์ฟันมันอาจจะไม่เข้าก็ได้ มันอาจจะเข้าตัวอีกตัวหนึ่งก็ได้ <laughs> ไม่รู้นะ โอเค ขอให้โชคดีครับ นิเคอิเช้า บ๊ายบาย